สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอทผนึก 9 พันธมิตรยกระดับการบริหารจัดการน้ำของประเทศ สู่เศรษฐกิจน้ำที่มั่นคงและยั่งยืน สะท้อนความมุ่งมั่นของทุกภาคส่วนในการสร้างระบบเศรษฐกิจน้ำที่พร้อมรับมือกับความท้าทายของอนาคต ไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งน้ำท่วมหรือผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ผมคิดว่าการทำงานเรื่องน้ำซึ่งเป็นเรื่องสำคัญไม่ใช่เฉพาะในปัจจุบันแต่เป็นเรื่องของอนาคตเนี่ยทำอย่างไรให้การใช้น้ำของประเทศไทยเราเนี่ย สามารถสร้าง GDP และการเติบโตให้กับประเทศอันนั้นคือประเด็นแรก ประเด็นที่2ผมคิดว่าเป็นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำที่เป็นระบบเพราะว่าน้ำในอนาคตเนี่ย จะเป็นเรื่องสำคัญและก็เรื่องใหญ่ ประเทศไทยเป็นไม่กี่ประเทศนะครับที่มีศักยภาพในเรื่องของน้ำในพื้นที่เนี่ยเยอะมากนะครับแต่จะทำอย่างไรให้จัดการแบบบูรณาการโดยเฉพาะเรื่องของ ทั้งภาคเกษตรกรรมภาคพาณิชยกรรมและอุตสาหกรรมเนี่ยสามารถทำงานร่วมกัน พวกเราคงทราบว่าปัจจุบันนี้เราได้คณะกรรมการลุ่มน้ำ ใหม่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลไก สำคัญกลไกหนึ่งที่จะเข้ามาเชื่อมโยง กับเรื่องของ demand ก็คือความต้องการและก็เรื่องของ supply นะครับเพราะงั้นพื้นที่ที่เราเน้นโฟกัสเลยก็คือ EEC ซึ่งจะรวมเลยไปถึงปราจีนบุรีแล้วก็ลุ่มน้ำสำคัญในเขตภาคกลางซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถจะค่อยๆทำทดลอง use case ส่วนพื้นที่อื่นๆนะครับผมคิดว่าก็จะทำการที่เอา จุดเรียนรู้หรือว่า best practice เนี่ยไปขยายผลได้นะคงประมาณนี้ครับ
ความร่วมมือในครั้งนี้จะเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการน้ำของประเทศไปสู่ความยั่งยืน สร้างผลกระทบเชิงบวกต่อเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยอย่างแท้จริง